กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตามื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านของสาวบุญตาเองพี่น้องเอ้ยก็คือทางน้องเมยเฮาก็มาดินทางน้องวาสนาผู้หลายผู้หลายคนพี่น้องมื้อนี้เนาะ ใช่สาวบัวเฮา
สาวบัวยังเข้าไปนั่ง
มาครึ้มฝนมาอีกแล้ว
ฝนก็ตกเลยเนาะ
แม่นสบายดีน้องละ
โดยสบายดี
โดยสิเข้าไปอันทักทายน้องเพิ่นว่าเป็นจังได๋ตั้งแต่อัน
จะเอา
เอาเงินไปให้ไปหาหมอยังบ่ได้พ้อเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
มีเวลาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
บ่แม่นกับอีกอย่างก็ฝนตกซุมื้อว่าง่ายๆซะ
แม่นฝนก็ตกคู่มื้อ
แม่น
เวลามันก็น้อยลง
แม่น
วันนี้ทางเฮามากับผู้ทางน้องแอนนาเพิ่นก็มานำกันเนาะ
แม่น
สบายดีล่ะ
สบายดีโดย
โดย อันทางเอื้อยสิเข้าถามน้องวาสนาเพิ่นกันเด้อ สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย
ปูฉาดกระแจ๊กได้
เอ้า บ่ย้านมักระเบิดบ่ <laughs> น้องวาสนา
แต่ใช้เพลงเนาะ
เตะใส่พอแห้งแล้ว
ของการทางสาวหมวยกับสาวบุญตาบ่ได้มี
อืม
บ่มีมักระเบิด
ติพี่น้องเนาะ
สาวบัวมาแล้วเฮ็ดโลดบาด
อืม
แตกต่ำจากคอเพิ่นนี่ใกล้
โดยโดย
เป็นไรล่ะไปหาหมอมา
ก็ไปหาหมอเพิ่นก็ให้กินยา
กินแล้วมันสิเศร้าบ่เพิ่นเว้า
บ่รับประกัน
โอ้เพิ่นยังรับ
บ่รับประกันอีก
บ่รับประกันปานใดเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
บ่ฮู้อาการ
อ่ะ
ถ้าว่าเราไปผ่าได้ซะน้องล่ะ
ถ้าไปผ่าก็ เซาเลย แต่มันก็มีการเสี่ยงหน่อยหนึ่ง
อืมหมอเพิ่นได้เว้าหั่นบ่
โดย
เสี่ยงแบบใดก็เพิ่นว่า
เพราะมันอยู่ในหลอดลม
ติดหลอดลม
โดย
อืม
แล้วเจ้าว่าจังได๋จากการผ่าตัดแล้วเสี่ยงน่ะ
อ่า
สิกินยาบ่หรือว่าผ่าเนาะ
ผ่า
ผ่า
โดย
การใช้จ่ายได้ซะน้องล่ะ
บ่
หลายบ่ทางหมอเพิ่นได้เว้าอยู่บ่
บ่ เพราะว่าเพิ่นก็ให้แนะนำไปกวดอยู่แขวง
โอ
อื้
หมอแขงบ่บ่
ม
โดย
ใหญ่เลยจังซั่นเนาะ บัดนี้เจ้าสิไปบ่หมอแขงนะ
ไปถ้ามีเงินพู้นแหล้ว
โอ
อืม ถ้าว่าคือมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาเจ้าก็คือตอนนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าสิผ่า
้
โดย
แม่นแม่น
แต่เราก็ยังบ่รู้ว่าการผ่านี่มัน
ใช้จ่ายเท่าใด
แม่นใช้จ่ายเท่าใดเนาะ
แม่นแม่น บัดนี้ก็มีแต่ว่า ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แม่นบ่
โดย
ทางน้องเพิ่นว่านะ ความช่วยเหลือแบบผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเนาะน้องวาสนานี่ก็
อยากช่วยเข้ามาก็
แม่นอยากช่วยเข้ามาก็ติดต่อมาทางทีมงานเราได้เนาะ
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ตัดสินใจ
ตัดสินใจแล้วว่าผ่าว่าซั่นเนาะ
ผ่า ถ้าว่ากินยานี่
ดีใจบ่ ดีใจที่ได้ผ่านะ
<laughs>
ยังจ้ะ
บ่
ดีใจอารมณ์ดีมื้อนี้
มัน
อารมณ์
เออ
ก็ล่ม
ดี
บ่คือมันมีลมในเหือดเรื่อยก็
เด้เนาะคนก็ล่มแน่แม่น ว่าดีใจได้เข้ามาดีเด้อไอ้บุญตาว่าจัก
ผ่าก็ถือ
ถ้าว่า
ยังบ่เคยมาจักเทื่อ
แม่นเพิ่นบ่เคยมา
เอายามากินได้จ้ะน้องหลาแบบบ่มีสิทธิ์แบบหายบ่ หรือว่าจั่งใด
มันก็สิชะเลาให้มัน บ่ให้มันคัด
โอ้บรรเทาไป
โอ้
อืมบรรเทา
ซื่อๆ
โดย
ไปซื่อ
เว้าง่ายๆคือยาแบบ
ก็เลย ทางน้องก็เลยตัดสินใจ
ยาระงับเนาะ
ๆแม่น
ผ่าเนาะ
โดย
อื
ถ้าน้องกินยาประมาณปีหนึ่ง
ม
ถ้าน้อง เซากินยามันก็สิเป็นอีกนะขึ้นมาอีก
อืมแบบนี้ต้องผ่า
คือว่า
แต่ผ่าก็
เสียเงินซื่อๆเนาะ
แม่นๆถ้าผ่าก็เสี่ยงอีกบัดนี้
เสี่ยงกะโอกาสเซาแล้วก็โอกาสปลงสิบ่ หรือว่า
มันว่า ถ้ามันสิโป่งก็ประมาณน้องอายุ 21 22พู้นแหละ
อืม
ปลงอีกแล้วก็ผ่าได้อีกบ่หรือแนวใด
ได้เพิ่นว่า
โอ้ยามันแน่เนาะจ้ะ
เอ้า
เฮาจังบ่เมื่อยเนาะ
แม่นๆ
มันใหญ่ขึ้นมาเป็นเพิ่นเอิ้นคอกินเลือดหั้นแหละ
โดย
บ่แม่นคอเหนียงเนาะ
บ่
ถ้าข้อเนียงก็ปะได้บ่สามารถปะได้บ่
อืม แฮงมันง่ายตัวนั้น
โอ้
อืม
มันอยู่นอกพี่เด้อยู่นอกเนาะล่ะ
อืมอันนี้ก็คืออยู่ใน
แม่นในดอดลม
หลอด หลอดลมเลยอันนี้
อืม
อืมเฉพาะว่า
ก็ถือว่า ยังบ่ใหญ่เนาะ
เฉพาะน้องเพิ่นจังเมื่อยเนาะเวลามันขึ้นเนาะมันอัดหลอดลมเด้
แม่น
อืม
หายใจลำบากเนาะ
กินข้าวกินน้ำก็คือสิลำบากเลยเนาะเดี๋ยว กลืนลงเด้
แม่นๆ
อืม โดยๆๆคือทางน้องไปเอายานี่ได้ซะได้จักมื้อเพิ่นให้กินวะ
อาทิตย์ปลาย
อาทิตย์ปลาย
อื
โดย
ม
เบิดแล้วไปต่ออีกบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดต่อไปนี่
เบิดก็ไปต่ออีก
อืม
ไปต่ออีก
ถ้าว่าทางน้องเพิ่นบ่ผ่านี่ก็คือกินยาเบิดนี่ก็ไปเอาอีกเนาะน้องละเนาะ
ต่อยาตลอดนะเนาะ
พอบรรเทาไปซื่อๆนะถ้าว่ากินยา
โรคอันนี้ แม่น ถ้ากินยาตลอดคือสิเซาแท้คือว่ามา ชุดก่อนคอน้องคือว่าไข้แต่ว่ามาตอนนี้น่ะคือบ่ได้ไข้เนาะ
มันนั่นเด้ มันบรรเทาเนาะ
โอ้ก็เลย
มันก็ยุบแม่นบ่ล่ะ
ยุบลง
โดย
แต่ถ้าผ่าเลยก็คือสิบ่มีเลยเนาะนี่ก็ยังเห็นอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออนั่นแหละก็ว่าผ่าเลยนี่ ตัดปัญหาไปเลยนะเนาะ
โดย
ถึงมันสิเสี่ยงก็ตามเนาะแต่ว่าโอกาสแบบ
โดย
ยาบัดกินไปเรื่อยๆนี่
แม่น
ทางแม่ก็ให้ผ่าตัดบ่
แม่ก็อยากให้ผ่าเพราะว่า เมื่อยต่อยากิน
อืม
เมื่อยกินยา
เมื่อยกินยาแล้วก็บ่เซานำอีกเนาะ
โดย
อืม
โอ้เพิ่นให้กินเป็นปีก็เมื่อยกันแหล้วเนาะก็คือทางเราก็แม่น
มันบ่เซากินแล้วมันบ่เซา
กินแบบคือว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าว่ากินหลายก็บ่ดีเนาะยานี่ก็
อืม อยากผ่าตัดก็ยังบ่ฮู้ค่าใช้จ่ายน้องล่ะเนาะ มีแต่ว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยมาก็เก็บไว้เนาะหรือว่าท่านเพิ่นเห็นในช่องเฮาก็ให้เพิ่นติดต่อมาช่วยน้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็อยากดีอยากเซา ถือว่าไปหาหมอมานี่น้องเพิ่นนี่อารมณ์ดีเนาะเพราะก่อนหน้าจะไปนี่เครียดอะ
แม่น
เนาะ
อืม
เมื่อยแล้วอะเนาะ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เมื่อยแล้วล่ะอันนี้
สิเว้าหยังวะ
บ่ได้เมื่อย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเอายามากินเด้
แม่นๆก็มีรอยยิ้มขึ้นมา
ก็ดีใจนะ
แม่นๆก็ดีใจนำ
เห็นน้องมีรอยยิ้ม
แม่น
คือทางน้องไปหาหมอหว่างกวดกินนี่แบบเสียค่าใช้จ่ายแพงบ่น้องล่ะ
ค่าน้องเอายาประมาณ 8,000 บาท นี่น้องบ่ได้เอายาแค่กวดซื่อซื่อ
เท่าใดล่ะ
ประมาณ 200,000 ปลาย แล้วก็น้องเอกซเรย์สองเทื่อเดะ น้องบ่เชื่อ
แล้วก็เว้าคือกันบ่
เว้าคือกัน
สองบ่อนบ่
โดย
โอ้สองบ่อนไป
ว่าคอกินเลือดคือกันเนาะ ยังแต่โรงหมอแขวงเนาะบ่ได้ลงบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วก็ทางน้องนี่ก็อยากไปโรงหมอแขวงก่อน เพราะว่าเพื่อสิได้รู้รายละเอียดชัดเจนแน่เนาะเขาเจ้าน่าจะรู้เด้ถ้าเพิ่นผ่าตัดเนาะราคา
โดย
อืม
เท่าใดเท่าใด ค่ารักษาเท่าใดนะ
แต่ท่านหมอเห็นน้องไปกวดเขาเจ้าก็แนะนำลงแขง
โอ้
แต่น้องมันยากตรงบ่มีเงินก็ ถ้ามีเงินก็จั่งไป
แม่นๆถ้ามีเงินก่อนเนาะ
โดย
ก็น่าเห็นใจน้องเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่า
แม่น
โอกาสมันมีแล้วเด้ ที่สิได้ผ่า กัน มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามานี่ยังว่าเนาะเก็บไว้ เล็กผู้น้อยบ่ว่ากันเนาะล่ะ
แม่น
โดย
ตื่นซะบ่ไว้เนาะพี่
ง่วงนอนบ่อากาศมันดีเด้อมื้อนี้
แม่น ป้าลมพัดอะไรได้มื้อนี้
แม่น ฝนก็สิตกมาอีกแล้วได้นี่
แม่นๆ
เวลาช่วงฝน ตกแบบนี้ได้จ้ะน้องหลาแบบคอแบบบ่ได้นั่นบ่
บ่มีอาการบ่
บ่ได้มีอาการหยังบ่
บางช่วงก็มีแต่น้องกินยาใหม่ใหม่น้องช็อกเลย
อืมเป็นหยังอะ
เมื่อย เฮ็ดหยังมีแต่นอน
ใหม่ๆตอนใหม่นี่บ่
โดย
ล่าสุดนี่เนาะ
เพราะว่าน้องกินขาดยาเฮิงแล้วน้องมากินยาแล้วมันเฮ็ดให้น้องรู้สึกเมื่อยแล้วก็ช็อก
จะเฮ็ดได้บัดนี้
นอนอย่างเดียว ทั้งสองมื้อบ่ลุกกินข้าวกินน้ำเลยมีแต่นอนอย่างเดียว
บ่แม่นเจ้านั่นบ่บ่
ยากลุ่มบ่เขาเอิ้น
เว้าง่ายๆก็คือ
แม่นบ่แม่นเจ้าอันนั้นบ่ เมายาอีหยังบ่
น่าสิแม่นติเนาะน้องล่ะ
แบบยาแรงยานั่นบ่
ย้านยาแพงเนาะ
จักสิเอิ้นว่าแนวใดเอิ้นบ้านเราจะเอิ้นว่ายากลุ่มหั้นแหละเนาะ เนาะ
อืมแม่น
อืม
เฮ็ดให้นอนเนาะ
แม่น
แม่น
คันคือทางเฮายังว่าบ่ได้กินกาแฟนั่นอยากนอน
แม่น
<laughs> นอนจ้ะมื้อเนาะ
คือสิกินเรื่อยนะเนาะ
จักเป็นหยังจักอยากนอน
<laughs> กินตลอดอะฮะ
ชาวตากินตลอดเลย
แม่น
มื้อนี้ก็จักหน่อยพุ่นแล้วนี่เนาะนะนี่
โดย
น้องกินอยู่บ่กาแฟ ได้กินแบบนี้เพิ่นให้มื้อกินแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นให้คาร่ำหยังได้เพิ่นเว้าใหม่อยู่บ่
แม่นๆ
เพิ่นว่า ของทะเลกินได้แต่กินบ่หลาย
ทะเลนะ
แล้วน้องก็ ของทะเล
เออ
แล้วน้องก็เบิ่งอ้าว อีกคนหนึ่งว่ากินบ่ได้แต่อีกคนหนึ่งว่ากินได้น้องก็ตกลงกินได้สรุปบ่ได้หรือว่ากินได้กันแน่
แล้วเพิ่นว่าแนวใดซะ
กินได้
แต่กินบ่หลาย
แต่เวลาน้องกินของทะเลน้องรู้สึกคัดคอ
นั่นแหละเจ้าก็บ่ต้องกินเนาะ
โอ้ได้บ่ถือแม่น
เจ้าก็บ่ต้องกิน
บ่แม่นสิมากินปลาทูบ่แม่นเดะปลาทูก็ของทะเลคือกัน
บ่ได้กิน
เนาะเนาะบ่ไปกินปลาหมึกก็บ่แม่นอีก
เอาลมๆแล้ว
ลมแฮงเนาะมาเฮือนชาวตาเนี่ย
เอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขคือหยัง
แม่น โอ้จนหนาวเนาะ
<laughs>
เอาจนหนาว
จนบางมื้อมันร้อนหลายบ่อยากไปพุ่นแล้วมานอนตากลมเลย
อืมแม่นเราจนหนาวจนเหงานอนเลยซะเมื่อยก็
อืม
อืมแม่เราก็รู้เรื่องรายละเอียดเนาะแต่ว่ายังบ่รู้แต่ว่าการใช้จ่ายการผ่าตัดเนาะทางน้อง่เพิ่นเนาะ
แม่นๆ แม นๆรู้แล้วว่าน้องนี่ตัดสินใจผ่าเนาะก็คือไทรอยด์เป็นพิษหั้นแหละเนาะน้องล่ะ
แม่น
โดย
มันเป็นพิษนี่มันสิกินไปเรื่อยๆว่าเพิ่นว่ากินเลือดเราก็ได้เนาะ
แม่น มันสิกินทุกมื้อแต่ เพิ่นว่า ถ้าน้องบ่รักษามันก็สิเกิดอาการที่แบบใหญ่ก็จ่อยเหลือเข้า
เว้าง่ายๆคอออกใหญ่ๆแบบคือเห็นเขาเจ้าเป็นเนาะ
แม่นๆ คอกินเลือดเด้เลือดเราก็จืดจางไปแล้วเนาะน้องล่ะ
อืมบ่เม็ดเลือดขาวขึ้นหลายบัดนี้เนาะ
แม่นๆเลือดแดงก็สิบ่มี ทำให้เราเมื่อยบัด
โดย
ก็เพิ่นก็แนะนำอยู่เนาะว่าให้ผ่าตัดอยู่เนาะ
โดย
อืม
แต่เพิ่นแนะนำให้ขึ้นเวียงจันทน์พร้อม
แนะนำขึ้นเวียงจันทน์พร้อม
อืม เอาที่แน่ๆก็น้องถ้ามีเงินน้องสิไปโรงหมอแขวงบ่ก่อน
ไปโรงหมอแขวงบ่เวียงจันทน์ต้องค่าใช้จ่ายหลาย เป็นในเมืองเดะ
ค่าเดินทอกเดินทางอีกเนาะ
โดย
ค่าอยู่ค่ากินเฮาอีก
แม่นๆเพิ่นก็เมืองใหญ่เมืองหลวงแต่ว่าค่ากินค่าอยากค่ารถค่าลางหั้นแหละเวียงจันทน์มันก็ไกลเนาะจากสะหวันนะเขตเรานี่ก็ 30กว่ากิโล
แม่น แม่น อืม
ก็ถึงว่าจะนอนก็ยังมีคนลงส่งข้าวส่งน้ำหรือว่าหอบข้าวน้ำหรือว่าผ้านะ ก็ไปนอนในหั้นได้เลยแม่นบ่ล่ะ
โดย
อันนี้เวียงจันทน์โอ้ยไผสิขึ้นไปหาเจ้าก็ยังบ่เคยไป
แม่น
แม่น
หรือว่าไกลเด้เนาะ
แม่น
บัดนี้เจ้าสิไปจักคนถ้าว่าเจ้าขึ้นไปพุ่น
บ่มีพี่น้องก็บ่รู้แหล้ว
ผู้ที่สิไปนอนอยู่เป็นหมู่เจ้า
แม่แหละ
แม่เนาะมาครัวติ
เอาหลักๆก็คือแม่แหละเนาะ
โดย
อืม
ตัดสินใจว่าบ่ต้องไปดอกเวียงจันทน์น่ะ ต้องผ่าอยู่แขวง
แขวงสะหวันนะเขตนี่บ่
อยู่ไส พาได้ก็พาโลดแหละเนาะ
จ้ะ
อืม
ขออย่างเดียวให้มันเซาก็พอ
แม่นๆ คือทางน้องเพิ่นว่านี่ก็ มีโอกาสปลงอยู่แต่ว่า อันนี้คือว่าเพิ่นก็บ่ว่ามันสิปลงหรอกเนาะแบบ บางทีเนาะ
เพิ่นก็ยังรับประกันบ่ได้เนาะว่าง่ายๆก็
แม่นๆ
อืม
ดีใจนำเนาะ
เป็นจั่งใดก็สู้ๆแหละเนาะ
แม่น
อืม
สู้ๆมันเฮ็ดให้ได้เราก็อยากดีอยากเซา
แม่น
เนาะ
โดย
ดีเซาแล้วก็ไปทำงานทำการหาเงินหาทอง เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ
แม่น
ใช้พักหลังๆมาเห็นว่าได้โทรศัพท์แล้ว ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้บ่
โดย
โดยดีใจนำเนาะโทรศัพท์ก็ได้
แม่นๆ
อืม
แต่น้องบ่มีตะกี้ก็ได้
ถือว่า ดีเนาะ
แม่น้องยังโชคดีอยู่เนาะ
แม่น
แล้วก็มีทางผู้ใหญ่จากเฮามื้อนั้นเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยไปก็ไปหาก็ได้รู้เรื่องราวแม่นบ่ล่ะ
โดย
ดีแล้วอีหล่ะเอ้ยเนาะ
เราบ่ไปกวดเบิ่งเราก็บ่รู้
แม่นๆ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแบบใดค่าสิผ่าก็ยากบ่จังได๋เนาะ อันนี้คือทางน้องมาตัดสินใจผ่าแล้วก็มีแต่สู้ๆเนาะ
โดย
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นทางน้องวาสนาเพิ่น
ถ้าว่าอยากช่วยทางน้องเพิ่นก็ช่วยเข้ามาได้เนาะ
แม่นๆยินดีทางใดเฮาก็เนาะ อยากให้น้องดีน้องเซา
เพราะว่ายัง ทางน้องเพิ่นก็ยังอายุยังน้อย
แม่น17 ปี อนาคตยังไกลยังหลาย
แม่นๆ
เนาะน้องล่ะ
โดย
คันดีเซาแล้วอยากไปสิไปไทยบ่
โดย
ไปหาเงินแหน่เนาะ
โดย
ฝากมาเฮ็ดเรือนแหน่เนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องก็ยังบ่มีเรือนเป็นของตัวเองก็อาศัยอยู่นำมาอ้ายบ่
แม่น
โดย
เฮือนอ้าย
นำอ้ายเรือนอ้ายเนาะ เพราะว่าทางแม่ก็บ่มีเรือนมีแต่นา
โดย
เฮือนกับนาอยู่นำกันแม่เนาะ
แม่น
โดย
เป็นกำลังใจให้น้องหล่าเอ้ย ก็คือทางน้องนี่สิไปทางไหนไปไสล่ะมื้อนี้เมื่อจากเฮือนเอื้อย
ก็สิพาน้องแอนนาไปซื้อเครื่องลงใส่บาตร
เออเจ้าได้แล้ว
ยัง
ไปซื้อนำกันหั้นแหละเนาะ
โดย
เพื่อเสมอ
อืม
ซื้อเพื่อเอื้อยนำหน่อยเด้อ
บ่มีเงิน
<laughs>
<laughs> หยอกเพิ่น
อย่าเปิดเนาะบอกน้องแอนนาแน่ซื้อเพื่อเอื้อยนำ
โดย
โดยอ้าวโทรศัพท์ไผบาด ทางเฮาก็ใช้น้องเพิ่นไปตลาดตะลีเนาะไปใช้จ่าย
แม่นหรือว่าซื้อเครื่องของเนาะเตรียมไว้
แม่น
แม่น
ใส่บาตรเนาะ
แม่น
ตักบาตร
โดย
ก็คือว่าเป็นตักบาตรนี่ก็
มื้ออื่นนี่ก็คือห่อข้าวต้มบ่
ห่อข้าวต้มเ
ห่อ
แม่น
ป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะมื้อ
ข้าวต้มเนาะ แม่น
แม่น
อื่นห่อข้าวต้ม
เพราะว่า
มื้อฮื้อก็เป็นตักบาตร
แม่นห่อข้าวประดับดินเนาะเดือนเก้าดับว่า
แม่น
โดย
ซั่นซะ <laughs>
ก็
เจ้าก็เคยลงบ่พาเขาเลิก
เคย
คือ ออกพรรษาบ่
บ่แม่น้
โอ สะบัวโอ้ย
ยังบ่ทันได้ออกคือว่าข้าวประดับดินก็คือเดือนเก้าดับนั่นเด้
บดข้าว
โอ
แม่นเจ้าคนละ
้
ออกพรรษาก็เดือน11เพ็ง
เรื่องจ้ะ แม่นออกพรรษาลาพระเจ้าก็ต่างหากจ้าอันนี้
อันนี้หาก็เดือนเก้า สาวบัว
โดย
เดือนเก้า อ่ะ
สาวบัว
บ่เคยลงเนาะบ่
งง
งงเด้
ลงบ่
งง
บ่งง
โอ้งงโอ้ยเมื่อย
อยู่ดีๆก็สิมาบุญหยังนี่เราอะ
อันนี้ก็บุญคือกันบุญตักบาตรอันนี้ก็
แม่นอันนี้แหละแฮ่งแบบว่าเพิ่นว่าเนาะแบบปลดปล่อยวิญญาณอิหยังอะนะไหว้บรรพบุรุษของเฮาเนาะญาติแบบบ่มี
แม่น แม่นผู้แม่น แม่นผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปเนาะ
แม่นญาติมีเอาผีบ่มีญาติอิหยังคือเพิ่นว่านี่เนาะก็ได้
แม่นเพิ่นก็ได้ปล่อยมาเบิดเนาะ
ปล่อยมาเบิดเพิ่นว่าจังซี่นะ
แม่น
เราก็เฮ็ด แต่งผ้าขาวลงเนาะ
พาข้าวพาข้าวดึก
แม่น
แม่นแต่งผ้าขาว
แม่นพาข้าวดึกแล้วก็
อุ้ยเว้ามาออกหน้าแตกแท้
อุ้ยมาแล้วบ่ซะ
เอ้ามาไวแท้ <laughs> ถ้าได้ห่อข้าวสิมาไวแท้
โอเคจ้ะอีหล่าเอามีแต่ว่าให้เจ้าไปซื้อเครื่องเด้อทางเอื้อยก็บ่รบกวนเจ้าเนาะ
มีแต่เป็นกำลังใจให้เจ้าเนาะ
เด้อ
แม่น
แม่น
จั่งใดก็
ให้มีผู้ใหญ่เห็นเจ้าช่วยเจ้าเข้ามาทางเอื้อยก็ดีใจเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่น
ในช่องใดก็ช่วยมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ สบายดีล่ะ
สบายดีโดย
โดยโดยสบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญตาก็ได้โอ้ลมนำน้องวาสนาหลังจากที่ว่าเฮามื้อนั้นก็มอบเงินให้เพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินมาให้ให้น้องไปหาหมอก็ตั้งแต่โดนแล้วล่ะก็เลยพ้อเพิ่นมื้อนี้เนาะแบบฝนฟ้ามันก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยครึ้มมาอีกแล้วก็เลยบ่ได้พ้อกับเพิ่นบัดนี้มื้อนี้พ้อก็เลยถามข่าวคราวเพิ่น ก็ถือว่า ไปหามื้อนั้นก็เพิ่นว่าให้กินยาไปก่อนเนาะแต่บ่กินยาก็คือว่าทางน้องนี่ก็ เลือกการที่จะผ่าตัดว่าซั่นเนาะแต่จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นหรือว่า ช่วยทางน้องเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เงินทองนี่แหละฮู้แต่ว่าผ่าตัดได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะโดยอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะโดยสาวบุญตาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณา ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี